เพราะทุกวันคือจุดเริ่มต้นความสุขของส้มจุกมีนา ตื่นเช้ามาทุกวันเป็นช่วงเวลาที่เราทุกคนตื่นเต้นเสมอว่าเธอเนี่ยจะอวดอะไร เริ่มต้นวันนี้ก็อวดให้ดูว่าหนูเนี่ยกินนมเก่งมาก แถมรวดเร็วมากๆด้วย อร่อยมากๆเลยค่ะ กินอิ่มนอนหลับเล่นเยอะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่คอกเล็กๆ แต่ความสุขของหนูมีนาเขาเนี่ยมีมากมายจริงๆครับ ตอนนี้เนี่ยเราไปดูเขาอาบน้ำกับแม่ของเขากันครับ หลายๆรอบแล้วนะครับ ที่เห็นอาบน้ำแล้วเขาไม่ซน เขาไม่เล่น เขาเนี่ยนิ่งมาก ผิดกับมีนาที่เราทุกคนรู้จัก เพราะถ้าน้ำมาเมื่อไหร่เนี่ยช้างเขาจะเริ่มดีด ดีดให้ยับ ที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ยับเยินจริงๆครับ ทั้งอ่างน้ำเล็กอ่างน้ำใบใหญ่ ไปถึงสระที่ขุดให้เละมาตลอดครับ แต่ว่าตั้งแต่มาอยู่กับแม่เนี่ยเขาเรียบร้อยมากๆครับ เวลาที่มีแม่อาบน้ำด้วยเนี่ยเธอนิ่งมากๆ พยายามเลียนแบบแม่ของเธอทุกอย่าง เอ็นดูมากๆครับ
เร็ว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 
พี่แอด พี่แอด มีนาเนี่ยยังไม่มีจังหวะดื้อค่ะ ทำไมล่ะคะ เดี๋ยวนี้นะลุงแทนเขารู้ทันมีนาทุกเรื่องเลยค่ะพี่แอด ลองดูสิคะ ลุงแทนจะรีบออกจากคอกทันทีถ้าอาบน้ำให้มีนา ลุงแทนเนี่ยกลัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มีนาน่ารักจะตาย อ๋อ คิดว่าเรียบร้อย ที่ไหนได้ ยังหาจังหวะไม่เจอนี่เอง จริงๆมีนาก็เล็งลุงแทนอยู่ค่ะ เพราะว่าลุงแทนใจดีมากๆเลย เวลาแกล้งลุงแทนนะ สนุกมากที่สุดเลยล่ะพี่แอด คนอื่นก็ได้นี่นา พ่อไม่ว่างค่ะ ถ่ายคลิปอยู่ พี่ควานเดชก็ได้ ไม่ได้ค่ะพี่แอด มีเจ้าเหมียวไฮยีน่าอารักขาอยู่ค่ะ เดี๋ยวมากัดมีนาแล้วก็ยุ่งเลย มีแค่ลุงแทนคนเดียวค่ะ รอก่อนเถอะ รอก่อน เดี๋ยวต้องมีสักวันสิน่าที่ลุงแทนเนี่ยจะพลาด มีนาครับ หนูแกล้งให้สำเร็จนะ พี่แอดเอาใจช่วย พี่แอด อย่าขำลุงแทนนะ เดี๋ยวบาป ได้ค่ะ ไม่ขำก็ไม่ขำ พี่รอผลงานของมีนาอยู่นะ จับมือค่ะพี่แอด ช้างสวยจะรอวันนั้นค่ะ หลังจากนั้นอาบน้ำเสร็จกับสเต็ปเดิมๆที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ ช้างชุบแป้งทอด
พี่แอด พี่แอด มีนาทาครีมกันแดดค่ะ
อุ๊ย พี่ลืมไปค่ะ มีนา มัวแต่คิดเรื่องกินน่ะ พอเห็นสภาพมีนาเป็นแบบนี้ ก็เลยคิดไปถึงเรื่องทอดค่ะ
พี่แอด อยากได้แป้งอะไรอะคะ จะได้เลือกใช้แป้งที่พี่ชอบ
แป้งทอดกรอบโกกิค่ะ
อุ๊ย จะทอดน้องได้ลงคอจริงเหรอคะ ว่าแต่ว่าสูตรนี้ของมีนาเนี่ย เนื้อจะนิ่มมากเลยค่ะ ด้านนอกกรอบ ข้างในนุ่มมาก ถ้ากินแล้วก็ฟินเชียว
ก็ยังไม่หยุดนะ
พี่แอด มีนาก็แค่อยากทำผิวหนังให้หนาขึ้นค่ะ เวลาเจอแดด แดดก็จะยอมแพ้ เวลาเจอยุงหรือแมลง แค่ยุงหรือแมลงแทงเข็มลงไปเข็มก็จะหักแล้วล่ะค่ะ ต้องรักษาเข็มก่อน หลังจากนั้นก็จะเข็ดหลาบไม่กล้ามายุ่งกับมีนาอีก ก็แค่นั้นเองค่ะพี่แอด ถึงจะดูมอมแมม ถึงจะเปรอะเปื้อน แต่คุณค่าหลังจากนั้นเนี่ย มันไม่ธรรมดาเลยนะคะ ถ้าเราใช้สุภาษิต เราสามารถใช้คำนี้ได้ค่ะพี่แอด ผ้าขี้ริ้วห่อทองค่ะ
คือมันเกี่ยวข้องกันตรงไหนเนี่ย
พี่แอด ดินและทรายที่เคลือบอยู่ มันห่อหุ้มมีนาอยู่นะ อย่าลืมสิคะ ถ้าล้างออกจะเจอกับนางฟ้าที่มีแต่ความสวยงามไง มีนาก็เลยเลือกใช้สุภาษิตคำนี้ ผ้าขี้ริ้วห่อทอง
โห ผ้าขี้ริ้วห่อทอง ขอบคุณหมอพี่ควานลุงควานประจำศูนย์คชบาลลำปางที่ดูแลน้องอย่างดีนะครับ และก็ขอบคุณพี่ต้าที่ส่งต่อเรื่องราวความสุขในทุกๆวันครับ ปิดท้ายด้วยการกินหยวกกล้วยของมีนาครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของมีนาอยู่ตอนนี้นะครับ
เหมาะเลย ล่าโมได้ละ เอาเร็ว แกม